6 นาที
โอเคค่ะวันนี้มาทำอะไรกันเอ่ย
มาสักมือ
มาสักมือมาจากที่ไหนกันบ้างคะ
มาจากกลุ่มมาดามสายติดดิน UK ค่ะ
อ๋ออันนี้มาจาก
เพื่อนแนะนำมา
เพื่อนแนะนำมามาจากไหนคะ
เพื่อนแนะนำมา
เพื่อนแนะนำมาแล้วมาจากจังหวัดไหนกันเอ่ย
มาจากอันนี้อยู่ปทุมค่ะ
อ๋ออยู่ปทุมอยู่ปทุมเหมือนกันเนาะอันนี้พี่มาจากไหนคะพี่คนสวย
กรุงเทพค่ะ
ก็มาอ๋อด้วยกันเนาะก็มีเพื่อนแนะนำมา
ไม่ได้มีเพื่อนแนะนำคือทราบข่าวจาก Facebook
อืม
ก็เลยแบบคีย์ชื่อเข้าไป
แล้วทำไมถึงมาสักลายมือกับหมอปุณเพราะว่าเดี๋ยวนี้นักธุรกิจอย่างนี้ก็เยอะ
มันต้องมีการเสริมดวงเนาะ
ใช่
ก็ต้องมูนิดนึงค่ะ
อ๋อโอเค เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเจอกันด้านบนเนาะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้เจ้าของบ้านนะคะ พี่เซน
สวัสดีค่ะ
โอ้พี่เซนดี้นะอันนี้ทำอะไรอยู่คะพี่เซนดี้
ก็วันนี้ก็คือเป็นการนวดหน้ายกกระชับนะคะแล้วก็จะใช้ในเรื่องของการกัวซาด้วย แล้วก็พี่ซันนี่ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของอะโทมี่นะคะ ใครที่สนใจในเรื่องของอาชีพค่ะ ใครที่สนใจในเรื่องอาชีพซันนี่ก็ยินดีที่จะแบ่งปันอาชีพ ในเรื่องของกัวซาหรือนวดหน้ายกกระชับนะคะ หรือเมโซฟรีนะคะสำหรับเดือนพฤศจิกายนค่ะ ใครสนใจ
ได้ พี่พี่เซนดี้ฝากเบอร์โทรได้เลยนะ
โอเคก็คือ 082-396-5962 ยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็อยากจะแบ่งปันในเรื่องของการสักมือเนาะก็ก่อนหน้านั้นก็ก่อนหน้าเนี่ยสักมืออันนี้จางไปนิดนึงแต่ก็คือเป็นคนที่ไม่ทราบรายละเอียดในเรื่องของการสักมือ หลังจากที่สักเสร็จแล้วมันทำให้แบบทุกอย่างที่เราอ่ะไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดมันก็เกิดขึ้น อันนี้สำหรับส่วนตัวนะ คือทำให้แบบว่าไม่คาดถึงอ่ะไม่คาดเราสักมือไม่ได้คาดหวัง แต่สักเสร็จแล้วมันเกิดขึ้นอย่างแบบไม่คาดหวังอ่ะมันมาแบบ pop up อ่ะว้าวๆอ่ะเอ้ย จากลูกค้าที่เราไม่เคยได้คุยเขาโทรมาหาอะไรอย่างเงี้ยซันนี่ก็เลยมีอันหนึ่งที่มาจากว่าจิตของเราด้วยที่เราสื่อออกมา แล้วก็แรงศรัทธาเนาะอันนี้สำหรับส่วนตัวในการที่อยู่ที่ใจเราอะจิตเราสื่อในสิ่งที่ดีทุกอย่างมันจะเปิดให้เราเนาะกับพลังหมอปุณด้วยนะคะ ฝากนะคะใครที่สนใจในเรื่องของการสักลายมือ ก็ติดต่อหมอปุณได้เลยนะคะ อย่างนี้เลยกล้าพูดได้เลยนะคะ
อันนี้เดี๋ยวพี่แซนดี้รบกวนฝากเขาเรียกว่าอะไรนะแผนที่ร้านได้เลยว่าอยู่แถวไหนอะไรยังไงเผื่อคนสนใจจะมาทำหน้า
อ๋อโอเค โอเค สถานที่นะคะ ในเรื่องของสถานที่ก็จะเป็นถนนรังสิตนครนายก 60 นะคะ หมู่บ้านณัฐดา 75 ใครสนใจในเรื่องอาชีพยินดีต้อนรับนะคะ ในเรื่องของการเรียนฟรีนะคะ แล้วก็เฉพาะเดือนพฤศจิกายนนะคะ หรือใครสนใจในเรื่องของการเป็นความสวยงามนะคะ เราวันนี้เราต้องอย่าหยุดสวยเนาะซันนี่ก็มีเพจนะครับ ฝากเพจด้วย สวยเลิศกันเถอะค่ะ สวยแล้วเราปังๆด้วย ขอบคุณค่ะ
ค่ะโอเค
เกิดวันนะคะของคุณจะเป็นการ ตัดกรรมแล้วก็จะดูดวงวันเดือนปีเกิดตัวเลขให้ก่อนนะคะวันเดือนปีเกิดตัวเลขวิถีกรรมแล้วก็ดวงดาวชี้ชะตารอบอายุของเราปีนี้ตกดาวอะไร
ค่ะ
นะการสักลายมือทุกเส้นจะลงคาถาลงอักขระในการถอนของในการตัดกรรมถอนของไม่ดีสิ่งไม่ดีคนไม่ดีแล้วก็เป็นการปรับจักระในร่างกายนะคะกระตุ้นเติมเต็มแก้ไขปรับอารมณ์ปรับจิตใจปรับน้ำเมตตาปรับเสน่ห์การเงินการงานครอบครัวปรับหมดถ้าเป็นเรื่องของผลการถอนของนะคะหรือว่าการตัดของไม่ดีถ้าเป็นเรื่องของผลหลังสักไปเราจะรู้จะเห็นว่าใครดีหรือไม่ดีกับเรานะคะพศอะไรคะเกิดพศอะไร
อืม ค่ะ ง่วงแบบว่าจะนั่ง 2517ค่ะ
2517อายุ46เต็ม46ดวงไม่ค่อยดีเลยนะคะ46ดวงมันตกในตำแหน่งของกรรมเก่า กรรมที่เกิดจากการกระทำกรรมเก่าและหายนะของงาน คิดทุกโทษคิดวกวนบางคนถึงขั้นไม่มีงานทำได้เพราะว่าเสาเจอเสาค่ะปกติก็เป็นคนที่ชอบคิดเยอะอยู่แล้วกำหนดนะ
อืม
คุณต้องอยู่การพลิกแพลงดวงชะตาอย่าทำอะไรที่อยู่นิ่งกับที่พลิกแพลงนิดนึงหรือต้องใช้ความกระร่อนถึงจะดีแต่งตัวค่ะใช้น้ำหอมเพราะว่าดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งของการเงิน
อืม อืม
นะคะเมื่อใดที่คุณคิดทุกโทษจะตามมาทันทีให้สังเกตเรายิ่งคิดทุกข์มันจะยิ่งติดขัดแต่เมื่อใดที่คุณอยู่กับความสวยความงามหรือความกระร่อนกลับดี
อืม อืม
นะคะเงินเข้าดีหรือมีคนอุปถัมภ์เข้ามาดีนะคะแล้วก็ดวงชะตานะคะดาวพุธอยู่ในตำแหน่งของกาลกินีส่งผลให้เราเกี่ยวข้องเรื่องของเงินหรือเครดิตทั้งหลายบางครั้งเป็นหนี้โดยอะไรบางทีมันไม่มีเหตุต้องเป็น
อืม อืม
มันจะหนีไม่พ้นเรื่องของเครดิตเลย
อืม
พอเราเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารหรือเครดิตทั้งหลายอย่าค้ำประกันให้ใครดวงชะตาไม่ควรค้ำประกันให้ใคร นะคะแล้วก็46ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงเมษาปีหน้า ให้ขอขมากรรมทุกวันก่อนนอนไป search หาบททำให้ชีวิตเราเติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มสักที
พี่แซนดี้พูดได้ไหมคะพี่
พอเราทำอะไรพอจะดีจะเข้าที่จะสมหวังจะมีความสุขค่ะเงินจะเติมเราตลอดเลย
อันนี้โทรจากไหนเอ่ยติดต่อได้ไหม อ๋อมาได้เลยค่ะที่ตาม location
มีรับปัจจุบันไหม
หรือว่าพี่เป็นคนขี้หนาว ไม่ต้องใส่ก็ได้
ค่ะเจ็บมากเจ็บน้อยอยู่ที่ดวง ทำงานอะไรคะ ทำงานอะไร
ตอนนี้ตกงานอยู่ค่ะคุณค่ะ
ดวงตกกับหายนะของงาน
อืม
บางที
มันจะ
ตกงานง่าย
มันจะ
เดี๋ยวตอนที่คุณสักนะคะจิตนึกถึงแต่เงินอย่างเดียวเลยค่ะท่องอย่างเดียวว่าเงินก้อนใหญ่โชคก้อนใหญ่เข้ามาทุกทิศ เดี๋ยวเรื่องเงินก็จะ ที่อยากเลยนะคะให้หลับตาเอาจิตมุ่งไปที่เงิน ห้ามลืมตามาดูจนกว่าคุณจะบอกว่าลืมตาได้
ค่ะ โอเค
ค่ะจิตมุ่งไปเลยนะเงินก้อนใหญ่โชคก้อนใหญ่ เข้ามาทุกทิศทุกทาง
ถุงมือนะคะ